อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Reventon นะครับ ก็เป็นรถตัวท็อปของคลาสกลางนะครับ เป็น Lamborghini เนาะ ซึ่งคันนี้จริงๆ ทรงดูสวยครับ แล้วก็เป็นรถ top tier นะครับ ตัวตัวตัวที่แบบน่าจะแรงที่สุด ของจีนผมไม่รู้ว่ามีมีแรงกว่านี้ไหม แต่ว่าตอนนี้คือ tier ศูนย์ของจีนเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่แรงและเป็นรถที่มี skill นะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ขอฝากร้านเติมเกมนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วงอีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer นะครับเติมถูกก็เติมเอง ยู ไอ ดี ในการเติมทักไลน์ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวให้รถให้ดูนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่เหมือนไมค์จะมีปัญหาแต่ผมพยายามเซตให้มันอันนี้แล้วอยู่ดีมันแบบไมค์มีปัญหาขึ้นมานะครับ ก็เลยแบบว่าทำคลิปไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็นว่าเสียงมันแตกยับเลยนะ ก็จะมาดูอย่างแรกมาจะให้ดูตั้นก่อนแล้วกันนะครับ มี skill นะครับ คือมันเป็นเหมือนลมแต่ว่าจากการแปลเขาบอกว่าเหมือนสะสมความเร็วก็คือเวลามันทางตรงที่ไม่ได้ drift อะครับ มันก็จะเป็นเกจมันก็จะขึ้นเป็นเกจพลังเหมือนลมอะเพราะตรงเนี้ยรถตรงเนี้ยมันจะเป็นอ่าเหมือนพัดลมใหญ่ๆเลยเดี๋ยวคุณลองดูแล้วกันอ่ะให้ดูก่อน คิดว่าน่าจะประกอบการตัดสินใจได้นะครับไหนๆเขาก็ทำวิดีโอ preview มานะ ใช้เป็นประโยชน์นิดนึง ข้างในก็สวยแน่นอนนะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้ก็จะพาไปวิ่งทักสองสนามนะครับ อันนี้ผมจูนแบบว่าสอง สาม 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 สองนะครับผม อันนี้ก็อัตราการเร่งนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับว่า ไฮ ซี ยู ก็ปาไปอัตราการเร่งก็อยู่แค่ยี่สิบห้านะครับ ก็อยู่แค่สิบจุดเก้าแล้วครับ เยอะโคตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวนี่โคตรดีนะครับ คือเป็นรถที่แบบว่าสมแล้วที่มันเป็น top tier status แม่งเวอร์วังอลังการมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ คือบางทีรถเหมือน status เหมือนสาม อี ซี ยู อะครับ นี่คลาสกลางนะครับ ไม่ใช่ extreme นะ ผมบอกก่อนนี่คือคลาสกลางนะครับ ไม่ใช่ extreme ถ้ามัน extreme นี่คือแบบมันอยู่ extreme ได้อะผมมึงอีก อ่ามาดูกันนะครับ สนามแรกก็จะวิ่งแบบชิวๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดู feel กันนะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างวิ่งดีนะครับ เร็วเร็วมากเดี๋ยวคุณลองดูพัดลมข้างหลังเห็นไหมเห็นไหมไอ้ใบพัดข้างหลังที่หมุนนั่นแหละคุณดูคือมันเป็นรถที่แบบ ไม่ควรอยู่ rank เนี้ยเอาจริงๆ ไม่แปลกหรอกครับที่มันเป็น top rank เพราะว่าทะลุขึ้นอยู่ extreme ได้ก็ไม่น่าเกลียดเลยครับ อันนี้คือแบบวิบแดงโชว์ขู่ไปก่อนเลยครับ ขู่ไถขู่ไถแดงไปเลยนะฮะ เพราะว่าสมรรถภาพรถนี่คือแบบไม่ดับอ่ะ ไม่เราก็ไม่ไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าหัว หัวหักหัวหักไวสไตล์แลมโบ <laughs> หัวหักไวสไตล์แลมโบ พูดอย่างนี้แฟนแลมโบผมพอเข้าใจ วิ่งก็ถือว่าวิ่งดีอยู่ เอส วี เจ ครับ ผมว่าแข่ง เอส วี เจ ได้อะ ข้ามรุ่นแบบหมดหมดได้จับเลยปะ handling ดีมากเลี้ยวตามนิ้วได้เลยอะ เนี่ยเลี้ยวได้ตามนิ้วด้วยผมมาลองไม่ drift ดูนะเมื่อกี้ เลี้ยวตาม drift ได้โค้งแบบโค้งแบบไม่ยากมากก็คือไม่ต้อง drift เลยนะครับ เลี้ยวเกตค่อนข้างโอเคอยู่ รถมันค่อนข้างเร็วครับคุณเห็นหลอดข้างบนใช่ไหมโอ้ยโทษโทษโทษผมจะดูหลอดข้างบน เห็นไหมหลอดข้างบน มันจะมีหลอดพอมันทางตรงเสร็จปุ๊บที่ไม่ได้ drift เห็นไหมครับเกจจะขึ้นมาทันทีเลย แล้วความเร็วก็จะพุ่งปรี๊ด ก็คือเหมือนกับว่าน่าจะช่วยเร่งความเร็วในระดับหนึ่งผมคิดว่าน่าจะน่าจะนะ น่าจะช่วยเร่งความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอีกสักสนามหนึ่งแล้วกันวันนี้ไม่กล้าไม่กล้าเยอะครับ จริงๆจะ test สามสนามใช่ไหมจะ test ดีๆด้วยแต่ว่าไม่กล้า test เยอะ <laughs> รู้สึกว่าไมค์ไม่ค่อยเอื้อนะครับก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนไมค์แล้วกัน แอบเกริ่นจริงๆไมค์อันนี้นี่ใช้มาประมาณตั้งแต่คอมเครื่องแรกของผมอะ น่าจะเกินสิบห้าปีไหมอะ <laughs> น่าจะเกินไหมวะ น่าจะเกินอยู่นะ โอ้ อุ้ยไม่อะน่าจะสิบเจ็ดปีแล้วมั้ง <laughs> น่าจะสิบเจ็ดปีสิบหกสิบเจ็ดปีอะไรเงี้ย ราคานี่ถูกมากครับ <laughs> ซื้อมาจนจะเลิกผลิตแล้วมั้งครับ สมรรถภาพรถนี่คือดี ช่วงนี้นั่งดู Initial D ภาคไทยอยู่อนิเมะ มีภาคไทยลิขสิทธิ์ใน YouTube พอดี เลยนั่งดูย้อนแต่ภาคแรกแต่ว่ามาวันละตอนนะ กำลังอินกำลังอินช่วงนี้ ไม่ได้ดูนานครับครั้งที่แล้วเพิ่งดูภาคหกป่ะจบหยุดซับจบไป กลับมาดูภาคหนึ่งก็ ทาคุมิก็แบบยังเท่แหละอยู่ตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนแรกๆ พอได้นะ คือ speed อะความรู้สึก speed คือมันอัตราการเร่ง อัตราการเร่งสิบนั่นคือของจริงอะสิบกว่านี่คือแม่งของจริงจัดเลย อันนี้ขับช้าขับช้า มันเป็นสนามที่แบบว่าไม่ได้เล่นบ่อยๆนะครับ ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยคุ้นชินกับมันเท่าไหร่ แม้จะไม่เล่นไม่เล่นนานแล้วด้วย แต่ก่อนเล่นยังเล่นเกือบ วันนึงยังเจอหลายรอบอยู่ พอไปอยู่เซิร์ฟซีไม่มีสนามนี้แล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบว่า แต่จริงๆเป็นสนาม test รถดีนะ เพราะโค้งมันใหญ่มาก โค้งมันใหญ่มาก ส่วนรถที่มีความเร็วในการเข้าโค้งเนี่ยคือจริงๆไม่ ไม่มีประโยชน์มาก เห็นในการ์ตูนแล้วอยากจะบอกว่าอะไรนะ ช่วงตอนที่แปดหกกับสามสองแข่งกัน บอกว่า จี ที อาร์ อาร์ สามสอง ยังไงก็ ทางลงเขา น่าจะสู้ยากเขาวิ่งไม่เต็มความเร็วฮึม ฮาชิมึง มึงไม่เคย มึงไม่ไม่รู้จัก Lamborghini สินะ <coughs> โอเค โดยส่วนตัวนะครับ มันเป็นรถแบบ มันสม tier ผมพูดได้คำนี้เลยว่ามันสม tier นะ เพราะว่าอย่างแรกด้วย status อันล้นหลามของมัน คุณดู อัตราเร่งสิบล้นหลาม อ่ะ เพิ่มอีกหนึ่ง อี ซี ยู สิบเอ็ด นะครับ แล้วถ้าคุณลองดูทะลุมิติไป โอ้โห สามอันสีทอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด โอ้โห แต่คือรถน่าจะเร็วชิบหายแหละ แล้วด้วยการที่มันวิ่งสี่ล้อ มันวิ่งในทางโค้งได้ค่อนข้างดี แต่ drift มันอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันค่อนข้างดี แล้วก็ เอ่อ ด้วย skill ของมันอีกอะในทางตรงอะ skill ของมันเนี่ยอ่าอันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ่อ เห็นปะ ข้างบนน่ะมันจะมีวิ่งเป็น off แต่ off off ของมันเป็นภาษาญี่ปุ่น อืม ซึ่งผมเรียนรู้อยู่แล้ว เพราะว่า ชื่อเหมือนผม <laughs> พอเห็นญี่ปุ่นผมเรียนรู้อยู่แล้วว่ามันมันอ่านว่าอะไร อ่า โอเค ก็โดยส่วนตัวแล้วอ่ะมันเป็นรถที่ค่อนข้างวิ่งได้ วิ่งได้ดีมากๆ ซึ่งมันอย่างที่บอกอ่ะ มันไม่ควรจะอยู่ rank แน่นี้ ก็เลยไม่แปลกว่าทำไมมันอยู่ tier ศูนย์ เพราะว่าอัตราการวิ่งการเลี้ยวกันก็โอ้โหว้าว ผมพูดเลยจับแล้วว้าว แปดจุดห้า สัมผัสแรกคือ แปดจุดห้า จริงๆ ต่อให้ไม่ใช่แฟนแลมโบก็พูดเลย แปดจุดห้า เลยตอนจับ คือจับแล้วแบบเฮียนี่มึงเอารถ extreme ให้กูเล่นไหมเนี่ย ความรู้สึกไม่อย่างนั้นจริง เป็นความรู้สึกแบบเหมือนเอา extreme มาให้เล่นอะ แต่เพราะว่ามันมันไว มันหัวหัวเลี้ยวหักดี กว้าง diff แดงความเร็วก็ไม่ใช่ว่าตกเยอะ แล้วคือแบบ ก็คือมันมันเป็นรถ top tier จริงๆอะผมว่าคันเนี้ย ถ้าของญี่ปุ่นมาเนี่ยต่ำๆก็คือน่าจะยืนหนึ่งอยู่ประมาณ ผมว่าได้มาสองสามเดือน ต้องบอกก่อนญี่ปุ่นตอนนี้คือซีซั่นหกนะครับ เป็นซีซั่นหก สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นหกนะครับ ซีซั่นหกของเขา ซึ่งของเราเป็นซีซั่นสามเนาะ อืม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีปีสองพันสี่หรือเปล่า แต่น่าจะเปิดปีนี้แหละของญี่ปุ่นอ่ะ น่าจะเพิ่งมีหกซีซั่นนะครับ มา มาซีซั่นหกนะครับ ของญี่ปุ่น มา มาซีซั่นหก ซึ่งบอกต้นซีซั่นหกเลยค่ะเนี่ย อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งต้องบอกว่า คันนี้ เอาเรื่องจัดแต่ผมไม่ไม่แน่ใจนะว่าญี่ปุ่นมีมีตั้งแต่สองพันสี่ไหมแต่ว่า เป็นซีซั่นหกของของปีนี้แล้วกันอ่ะยืนยันไม่ได้เพราะว่าตอนที่ผมมาเล่นมันเป็นซีซั่นสามของปีนี้ นะโอเคก็ โดยส่วนตัวแล้วจับแล้วรู้สึกดีว้าวมากคือเป็นรถ skill LaFerrari ว่าที่จับแล้วว่ารู้สึกดีนะ LaFerrari ก็รู้สึกดีแต่คันนี้ดีแต่ที่มันดีแบบรู้สึกว่า มึงสมทัดเทียมมาก top tier มาก คือการที่มันอยู่คลาสกลางคลาสกลางเขาคือสปอร์ต อ่าถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือสมรรถนะนะครับภาษาไทยคือสมรรถนะภาษาอังกฤษคือสปอร์ตก็คือ <coughs> เป็นรถที่มีความเร็วอัตราการเร่งการเข้าโค้งทุกอย่าง top tier คือผมจับแล้วผมรู้เลยผมพูดจริงว่าแค่จับก็สัมผัสได้แล้วว่าหนึ่งไม่มี อี ซี ยู เนี่ย วิ่งได้ดีกว่า จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า สาม อี ซี ยู อืม แบบสัมผัสแบบแค่จับดูก็ปื๊ดแล้วรู้เลยอะ เพราะด้วยความเร็วอัตราการเร่งการนู่นนี่นั่น ทุกอย่าง ไม่แปลกครับที่มันจะขึ้นเป็น top tier เลยอันนี้พูดผมพูดจริงถ้ามันเข้าก็ ถ้าแบบว่าใครเก็บไว้ก็รอก็ดูแล้วกันเพราะว่าตัวนี้คือตัวแบบโอ้โหมัน tier สูงขึ้นไปอีกอะมัน มันสูงขึ้นมันสูงคือมันสูงแบบยอดพีระมิดเลยอะตอนเนี้ยมันเป็นคันที่แบบยอดพีระมิดเลยซึ่งแบบผมว่ามันเข้ามาก็คือเขาน่าจะกระตุ้นญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับญี่ปุ่นกระตุ้นแบบเพชรกาชาคือเกมพวกนี้ส่วนมาก อ่าเกมที่แบบว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์อื่นอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยครับต้อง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 พูดก่อนนะเกมที่มันมีเซิร์ฟเวอร์อื่นอยู่แล้วอย่างแรกคือ เอ่อ dev อะ dev dev มันจะเป็นคือ dev เขาต้องรู้ว่า คนน่ะมันมีมันรู้อยู่แล้วอย่างเช่นอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับคนที่เล่นญี่ปุ่นเขาก็จะดู meta ของ ของอ่าเขาจะดู meta ของไต้หวันบ้างเหมือนกันไม่ใช่ไม่ดูเพราะฉะนั้นเขาจะรู้อยู่แล้วว่ารถไหนเป็น top tier ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องดองเพชรบ้างในบางครั้งหรือในนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าการดองเพชรเนี่ยนะครับคือมันเป็นมันเป็นการบ้านของทั้งการตลาดแล้วก็คนออกแบบเกมว่าเขาจะทำยังไง คือถ้าคุณไปก๊อปเซิร์ฟเวอร์ ตรงหน้าคุณมา คุณก็จะรู้อยู่แล้วว่ารถคันไหนต้องเลี่ยงไม่เลี่ยงแล้วถ้าคุณทำอย่างนั้นน่ะเพชรก็ไม่ถูกใช้ถูกไหมครับทุกคนก็จะดองเพชรและใครจะเติมตังค์ถูกไหม ใช่ไหมอ่ะทีนี้มันเขาก็เลยอาจจะต้องเหมือนมีกลเม็ดที่แบบว่าลัดบางรถมาเพื่อให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะกระตุ้นให้เอ่อคนใช้เพชรมากขึ้นจะได้ไม่ดองมากขึ้นคือต้องทำทำให้แบบละลายเพชรบ้างนะไม่ใช่ว่าให้เก็บตลอดแต่เขาก็อาจจะอยู่ในความไปที่ว่าเออ คุณอาจจะยังมีเวลากี่วันกี่วันในการทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยอ่าเขาก็จะให้เวลาแบบอยู่ที่ว่าความความน่าเลือดว่าจะให้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว ไอ้ตู้เนี้ยมันการันตีที่หนึ่งร้อยสามสิบเห็นไหมอืม โอกาส rate up สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับก็ถือว่าถือว่าเยอะนะครับ อืมถือว่าเยอะ นั่นแหละ โดยส่วนตัวแล้วมันเป็นรถที่แบบ แม่งดีจริงๆ ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจที่เป็น top tier อันนี้พูดซ้ำหลายรอบมาก เพราะว่าตอนที่จับรถแล้วแม่งรู้สึกเลย รู้สึกคือแบบมันมันเร็วอะมันเร็วจริง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจจะรถมี skill อะผมว่าช่วงเนี้ย มันยังไม่มาหรอกเซิร์ฟสี่อะเพราะมันมาไม่ได้ ถ้ามันมา meta เสีย meta เสียนะครับ เพราะว่านี่คือ gen ที่แบบว่า สูง สูงกว่า gen สองด้วยซ้ำอะผมว่ามันไปมันไปไกล gen สองไปแล้ว อืม มันขึ้นเป็น gen สามแล้วนะครับ ประมาณ gen สามแล้ว เพราะฉะนั้น มันมันเลยต้องใช้เวลาแต่ว่าถ้าใครจะเก็บอาจจะเก็บเพชรดองก็ ก็ได้นะ ถ้าใครจะเก็บเพชรดองอะแต่ว่า มันน่าจะนานมากเลยนะ มันน่าจะนานมาก ผม ผมว่าอย่างน้อยยังหารถหารถใช้อีกสักคันสองคันสามคันน่ะ ก็น่าจะยังไอ้นี่ แต่ว่าถ้าคุณจะเก็บแบบเก็บยาวอะแต่คุณต้องเข้าใจนะ ตอนนี้คันนี้มันสุดจริง แต่คุณต้องเข้าใจอีกเหมือนกันว่าอีกสองถึงสามเดือนน่ะ คันที่สุดกว่านี้มันก็จะออกมา เข้าใจใช่ไหม เออ คือ tier ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะออกมา เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องรอดูอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ยรถโมเดลปี สองพันแปด คุณนึกก็ดิ นี่คุณยังไม่เคยเจอรถที่แบบว่าตัวท็อปที่ออกมาโมเดล สองพัน สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ถูกไหม เนี่ยมันยังเหลืออีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังมีคันที่ไปต่อได้ เพราะฉะนั้นการเก็บเพชรอ่ะ ผมถึงพูดหลายครั้งว่าการเก็บเพชรอ่ะ ดองเพชรเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าต้องรู้ว่าตัวเองต้องใช้ตอนไหน นะครับ ต้องรู้ว่าตัวเองจะใช้ตอนไหน ถ้าเราชอบหรือว่าเราคิดว่าคันนี้โอเค เรากดไปก่อน แล้วคุณต้องคิดว่าตู้หน้าเป็นยังไง ตู้หน้ามาคุณจะผ่านไหม คุณจะอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างนั้นค่อยคิดกันว่าจะเอายังไง ตัดสินใจมีแผนในหัวไว้ก่อนนะครับ ไม่แผน A ก็แผน B คิดถึงแผน C ไว้เลยก็ได้นะครับ ในกรณีที่แบบบางคันมันออกมา จะได้แบบไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเริ่มมีระบบว่าใช้เพชรใช้เพชรจริง จะกดถูกกว่า อันนี้มันก็จะวันละกี่ครั้งของมันเขาก็จะบอกอยู่นะ อันเนี้ยประมาณว่าเออให้กดเพราะเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นคนก็ไม่เติมเพชรเลยถูกไหมครับ เกมอยู่ไม่ได้ เกมต้องจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เกมมีค่าเซิร์ฟเวอร์ ค่าพนักงาน ค่าคนคิด ค่าคนนู่นคนนี่ คนแปลภาษานู่นเนี่ย ทุกอย่างเป็นเงินครับ เพราะงั้น ไม่ไม่เติมเงินเลย เกมอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบรู้สึกมัน pay to win หรืออะไรผมแนะนำพวก Need for Speed ลองดูนะครับ Forza แต่ Forza รู้สึกเหมือนจะทีมพัฒนาน่าจะเจ๊งแล้วนะครับ เหมือนเห็นข่าวแวบๆเมื่อเช้านะ ก็ลองดูแล้วกัน เพราะว่า ถ้าคุณอยากจะหาเกมที่แบบว่าแฟร์ๆเลยผมแนะนำเกมตู้ ไปหยอดตู้เล่นกันสองคนหรืออะไรเงี้ยอย่างเงี้ยน่าจะแฟร์อยู่ไม่ pay to win แน่นอนเกมตู้คงไม่ pay ยกเว้นคุณจะหยอดหลายเหรียญนะครับ เล่นหลายตานิดนึง ประมาณนั้น ไม่ได้ไม่ได้ประชดใครนะนี่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมฟรีแต่ว่าเกมฟรีที่แบบอยู่เราคิดว่าเราเล่นได้อะมัน มันต้องแยกแยะนิดนึงนะครับ อย่าเอาอารมณ์มาใส่กับการเล่นเกม โอเค ผมก็หวังว่าคลิปนี้เสียงจะไม่แตกมากพอโพสได้ นะครับ แต่ว่าคลิปต่อไปจะเป็น เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้ นะ จริงๆผม test ละ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ทำคลิปแล้วกันวันนี้ดูกันไม่ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยอัดต่อ เพราะว่าเดี๋ยว รอตัง ออกเข้าไปนี่แล้วกัน ช่วงนี้เติมเกมเยอะฮะ ส่วนใครจะอยากสนับสนุน ชาบูเดือนนี้หรือหมูหมูชาบูแล้วกันเดือนนี้ นะครับ ก็ สมัครสมาชิกได้หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ช่วงนี้ คนที่เป็นสมาชิกส่วนมากจะได้ดูคลิปก่อน เพราะว่าบางทีผมจะโพสต์คลิปประมาณ โพสต์ไว้ก่อนแหละผมจะโพสต์จะโพสต์คลิปไว้ตั้งแต่อัดเสร็จเลย แล้วก็จะส่วนมากจะปล่อยประมาณแปดโมงเช้านะครับ จะพยายามปล่อยแปดโมงเช้าแต่ไม่รู้ว่าได้ทุกวันไหม เพราะว่าอย่างที่บอกคือคอนเทนต์มันไม่ได้มีตลอดนะครับ มันมีช่วง ช่วงนี้ผมก็ต้องเตรียมตัวหาข้อมูลเกมที่จะทำเป็นคลิป เอ็ม เอ็ม โอ เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันก็น่าจะมีข่าว น่าจะแปะให้ดูนะครับว่าเกมอะไรนะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ทุกคนที่แต่ขอบคุณไลค์ทุกคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่คนที่คอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ด้วยกัน ผมพยายามตอบทุกข้ออยู่แล้วนะ พยายามดูตลอด ก็ยังคุยกันใครอยากคุยอะไรคุยได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวเจอกันในคอมเมนต์ วันนี้ก็สวัสดีครับ